ซะบ่
สามตรงตรงก็ดีแล้วดังระเบิดไปเลยก็จังว่า
บ่ฝันจักเที่ย สาธุ
เพิ่นว่าอันเทวดามาบอกกันว่าคันบ่ถึงวันนี้เขาจะให้ทุบหำ
โอ้
ว้าย
<laughs>
เทวดาว่า
โอ้ยทุบหำเทวดาน่ะ
เออ แม่นเพิ่นว่าจะให้ทุบหำเพิ่นว่าเขาบอกว่าสิเพิ่นว่า
ไปถูกทางใด
อืมสิบ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านแม่อุดรนะครับ เอฟ ซี ครับผมเราจะมาตามต่องวดกันนะฮะงวดที่ผ่านมาเสียดายนะครับผมเลขที่ขึ้นหน้าผากเนาะเสียดายนะฮะแม่ลืมบอกนะครับ เอฟ ซี สามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับผมเจ็ดสี่สอง
มือสุดท้ายบ่ได้บอกเนาะ
วันสุดท้ายไม่ได้สรุปนะครับแม่ลืมแม้ว่านะครับเอาเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะต่องวดกับแม่อุดรเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวไหนนะครับครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาฟังกับแม่อุดรกันครับผม
เจ็ดสี่สอง
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีคร
ดีค่ะแม่อุดรสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่
นะคะ
ครับ
ะ
โอ
สวัสดีค้่ะ
ย
เอมมินทุกคนเด้อ
เด็กหน้าผากคือแม่นแท้มื้อนั้นที่ว่านอนบ่นอนตื่นขึ้นมาพ่อบ่
<laughs> จ้า ตื่นขึ้นมากับมาพ่อเพิ่นเขียนใส่น่ะแหม่
อืม
เขียนใส่อันเจ็ดสี่สอง
เด้
โอ้ยเอาดูดูดูก่อนนะแม่เนาะ
คนเบิ่งหลายอยู่คลิปนั้นมื้อสุดท้ายคือบ่สรุปให้
จ้า ยัง
เออ
เขา
ว่ามันก็ลืมเนาะมันก็สิลืมมันลืมตัวนั่นนะ
อืม
ตัวตัวนั้นน่ะแหม่เขาว่าอันเว้าพายเฮาน่ะแหม่มันลืมแหม่
เลยลืมเนาะ
มันลืมเขาเว้าพายเฮาที่ว่าเด็กออกหกศูนย์ศูนย์นั่น
อืม ครับผม
เขาว่าอันเขียนเอาบ่น่ะมันเลยลืมน่ะแหม่มันเลยลืมเลยนะ
อืม อื ม
ขออภัยเนาะ
เออ
เออ
บ่เป็นหยัง
ขออภัยเด้อค่ะ
เข้าตรงไหนคือเข้าเจ็ดสี่สองนะครับตัดเล่นเนาะ
เจ็ดสี่สอง
อืมบัดนี้
เออตัดเหรียญสอง
ค่ะ
อ
ตัว
เอฟซีซื้อบ่แม่
ืม
จากไอ้ซื้อซื้อว่าเด็กตัวเก่าเขาเลยบ่ซื้อกับมันอั้นว่าซั่นว่า
โอ
อื
เออ้
มแม่นความเขาเนาะเลขเลขอีหยังออกตัวเก่าเนาะคือแม่นคักแท้เนาะว่าติ
แมนมันกับแมนความค่ะมันเด็กมันอั้นมันออกตัวเก่าเขากับบ่ซื้อจากคน
อืม
เออ ตัวอันกีบแดกก็ให้ไปอยู่เก้าเกตสองก็ให้ไป
ครับ
อืม
แต่ว่าบัดหาคงสุดท้ายเพิ่นมาออกอยู่น้ำผากคือเก่า
อ่า
บาดมันก็เลยเป็นกีบตัวเก่ามันโดดลืมไปเลยที่ละบาดนี้เอา
อืม
เออ
อืม
บาดมันโดดใจเพไปตัวบาดมันโดดลืม
โอ
มื้อสุดท้าย
<laughs> ที่ว่า
้เสียดายเนอะแม่เนาะ
ลืม
แมนจ้ะ
เอียงก็เก้าเจ็ดสองบ่อยู่หน้าผากที่แรกแล้วก็
แมนเก้าเจ็ดสองที่แรก
ที่แรก
แมน
บัดนี้ที่สองมาขึ้นหน้าผากแม่อุดรนี่
แมน
เจ็ดสี่สอง
แมน
คันตัดเลนกับเขาเจ็ดสอง
คันแมนเบ้าตามที่จริงเนาะอันเบิ่อันเพราะว่าเพิ่นมิ่นเขามิ่นมาแม่นบ่ว่าเด็กมันขึ้นน่ะหาเดียงเอาบ่เขียนเอาบ่น่ะนะเขามันก็ใจเพบัดนี้
อืม
ลืมเว้าซ้ำว่าติ
ผู้แม่ผู้แม่อุดรน่ะใจเพเลยลืมเว้า คันตามที่จริงมันขึ้นน่ะมื้อนั้นพระอันเฮาไปทำบุญแม่นบ่
อืม อืม
พระน่ะสวดมนต์เนี่ยเป็นหยังเฮาแนมไปหัวพระน่ะเพิ่นขึ้นเลขก็ยังมาพระน้องก็น้ำแปดอยู่แล้วคันเฮาคิดน่ะ
อืม
บ้านนี้มันก็มีเกตสองตัวก็ยังว่าเกตตัวนี้อยู่นี่เกตตัวนี้อยู่นี่เฮาก็ยังว่าอันดี
โอ้มันเจ็ดเจ็ด
พระน่ะแม่นมีเป็นน้ำแปดเด้พระสวดมนต์อยู่น่ะเทศอยู่น่ะแหม่
อืม
เทศบ้านเฮาก็ลืมแหม่เฮาลืมสงัดไปเลยแบบว่าคันเฮาตีสามตัวมันก็แปดเจ็ดสองอยู่แล้ว
อืมเฮาไปตีเจ็ดเจ็ดพู้นแหล้ว
เออบ่เจ็ดเจ็ดอยู่แต่มาเจ็ดเจ็ดมันสองเที่ยก็ยังว่า
เรา
เออเจ็ด
ดิ
เรา
สองก็ได้เนาะ
คลิป
แม่นเฮาก็
คลิปนั้นเราไปตีหกเจ็ดเจ็ด
ก็มันไม่มีใครสนใจเพราะว่ามัน
เออ แม่น
มันตัวเก่าเนาะแม่เฮาก็บ่ได้สนใจว่ามันสิมาเจ็ดสองคือเก่าล่ะแหม่
เออมันตัวเก่าแม่น แม่นกันน่ะนะผู้ใดคันว่าน้ำหิงพระโค้งสุดท้ายกะ
<laughs>
เฮาก็ลืมมันตัวเต็มคือเก่าสมพอมันออกตัวเก่าน่ะแม่
บ่ <laughs> แม่นอยู่ดอก
เออมาคิดเบิ่งน่ะ
เอา
เอาไหม
ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับแม่
แม่นบัดนี้การ
แนวทางมีเข้ามีหลุดครับ
บัดนี้กาขาบงูน่ะ เป็นหยังมันคือเรียนไปหันมันก็แปดไปหาแปดอยู่แล้วมันแปดเป็นน้ำแปดน้ำเก่าเลยพระพุทธรูปน่ะนะ เห็นบอกเพิ่นลอยไปก็เป็นเจ็ดก็ได้คันเฮาตีน่ะ
อื ม
เฮาเป็นหยังเฮามืดตึ๊บไปเลยได้เบื่อแล้ว
เวลาเลขออกเราจะตีแม่นอย่างนี้แหละครับแม่
เฮาตีบ่นั่นดอก บ่เป็นหยัง
เออ บ่ก็แม่นอยู่แม่นอยู่แต่ว่าเฮาน่ะมืดตึ๊บว่าซั่นดอกว่ะ
แต่ว่าเลขหน้าผากน่ะเขียนอยู่เจ็ดสี่สองนะคะตัดเลนมันจังเข้า
เออ แม่นถ้างูกับเขาบ้านเฮาก็ตึ๊บเลย
ฝันโตงวดฝันจังไดคือว่าฝัน
อ่ะฝันเอาความฝัน
เออ
สุเทียบ่ฝันจัก
ดีกว่าครับแม่
เมื่อนั้นบ่ฝันจ้าเคลียกับพึ่งแต่มาฝัน
เทียดิ
ครับ
ฝันเมื่อนั้นเราเทข้ามาคืนเหงพระ เอาคือเฮ็ดข้ามาคืนเหงพระแต่มันบ่บัดนี้อันมีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนึ่งน่ะย่างมา อาอีดาถือข้าหมากมานะข้าหมากเขาเฮ็ดหาคำ เพิ่นถือข้าหมากมาอาอีดาเอาหยังเอาข้าหมากแม่ให้เอาไปว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าจังซี่
ผู้หญิงบ่เอามาให้ผู้เฒ่า
ผู้หญิงเอามาให้ผู้เฒ่า เลยเอามาให้เอามาใส่มือให้
คำหมากหาคำ
ข้าหมากหาคำ
มาให้แม่อุดร
แม่น ขันมันก็เป็นเก้าแม่นบ่เอามาตีเป็นขันมันเป็นเก้าบานข้าหมากมันหาข้ามนี่ก็เป็นหาซะ
อืม ค่ะ
แม่อุดรน้ำหนึ่ง ขันอันขันหมากน่ะก็น้ำหนึ่งมันหนึ่งอันนี่ มันหนึ่งอัน
อืม
ก็เลยตีเป็นอัน หาหนึ่งเก้าไปเลย
อืม
แม่นบ่
อืมต่องวดไปก่อนเนาะ
นั่นล่ะต่องวดไว้ก่อนจ้ะ
แต่ว่าหันหางเดียวเลย
จ้ะ หางเดียวหางเดียวต่องวดก็บ่ทันได้หางเดียวดอก
บ่สับสนเลย
อันนี้ว่าต่องวดไว้ก่อนบัดหามันฝันเฮาก็บ่ฮู้
ค่ะ
ครับผม
โอ้ยกับ
บัดหาเพิ่นมาให้ฝันอีก
แม่นอยู่ครับแม่
ใกล้ๆค่ะแม่
ใกล้ๆน่ะนะ
ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
ต่ออันนี้ต้องงวดไว้ก่อนให้
ให้เอฟซีเอาไปเสี่ยงก่อน
จ้าให้ไปหาไปเสี่ยงก่อนไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเอาไว้ใต้หมอนก่อนมันสิฝันดีบ่
ว่ามันเข้าบ่
อัน
คันฝันดีก็ให้บอก
แม่อุดรนี่
ค่ะ
บ่โดนแล้วบ่บ่ได้ฝันนี่ครับ
โดนแล้วบ่ได้ฝันพึ่งว่าฝันนี่ล่ะค่ะ
อืม
มีแต่ขึ้นตามตัว
แม่นแต่ขึ้นตามตัวแต่ขึ้นตามตัวสุดเบิ่งหันงวดน่ะก็ขึ้นอยู่ศูนย์สามเฮาบ่เอาว่าเด็กตัวเก่า
อืมบ่
เฮาบ่
อืม
เอา
เอา
อืม
เฮาบ่เอาเด็กตัวเก่าสิมาได้จังไหนว่าซั่นก็เลยบ่เอามันก็ขึ้นให้อยู่เพิ่นขึ้นให้อยู่
เออ อันสี่ อิหยังก็เจ็ดสี่สองบ่
เจ็ดสี่สองบาทก็ลืมอีกบาทนี่
ลืมติคือบ่ได้บอก
มื้อสุดท้ายบ่ได้ย้ำ
เมื่อสุดท้ายลืมบ่ได้ย้ำมาสิย้ำอีกก็เลยเป็นจังไดก็งูกับมาหน้าขี้เพิ่นก็เมาแต่กลมมีหยังบ่
อืม เออ
มันก็เลยลืมอ่ะ
อ๋อ
เออ
ก็บ่ได้ทวนแล้วเอาตามแม่มั่นใจแล้วโค้งสุดท้ายแต่ว่ามื้อมื้อที่ขึ้นหน้าผากนั้น
ก็บ่ได้ย้ำ อืม นั่นล่ะ อืม
มีหางเดียว
นั่นล่ะ
คือเจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
อืม งวดนี้ก็คือแม่บ่เคยฝันจักเที่ย
แม่บ่เคยฝันจักเที่ยเพิ่งมาฝันนี่ล่ะ
เพิ่งมาฝันโดนนะเนาะ
เอาคำหมากมาให้
จักจักปีแล้วบ่ได้ฝันนี่
เอากระไดปีอยู่บ่ได้ฝัน
ว่
โอ
เพิ่งตาฝั
า
้เพิ่งมาฝันนี่
น แม่นแต่กี้นั่นคันเฮาบ่ฝันเพิ่นก็สิย่างมาบอกเลยว่าเลข
สิออก
เออ
ออกตัวนั้นตัวนี้เพิ่นสิมาบอกเลยก็บ่ได้ฝันเด้
อืม เออ
แม่ว่าเฮาสิลุกขึ้นมามันสะลืมสะลือจังซี่นะ
อืม
เออๆๆ
แล้วก็มาบอกมาผ่านทั้งเสียก็เลขก็สิลอยมาผ่านมาตาเฮานี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าแล้วแต่เฮาสิจับจุดได้
อืมอืม
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้เรามันมาด้วยอัตโนมัติเขาบ่สั่งเขาสิว่าเป็นบ้าติ
เออ
อืม
อืมมีเที่ยนี่ล่ะฝันได้ตีเป็นอิหยังก็ห้าหนึ่งเก้าบ่
บาดนี้ แม่น เลย ห้าหนึ่งเก้ามัน
อืม
อันคำหมากขันหนึ่ง
อืม
อันก็เลยตีเป็นหาหนึ่งเก้า
อืม
อืม
แล้วแต่อีซี่สิไปตีเบิ้ง
เออ
มีเที่ยนี่ล่ะฝันเนาะ
แม่นมิเทียนี่ล่ะเคยฝัน
ไม่สิบ่มาสามตัวตรงๆซะบ่
สามตรงตรงก็ดีแล้วดังระเบิดไปเลยก็จังว่า
บ่ฝันจักเที่ย สาธุ
เออ
เพิ่นว่าอันเทวดามาบอกกันว่าคันบ่ถึงวันนี้เขาจะให้ทุบหำ
โอ้
ว้าย
<laughs>
เทวดาว่า
โอ้ยทุบหำเทวดาน่ะ
เออ แม่นเพิ่นว่าสิให้ทุบหำเพิ่นว่าเขาบอกว่าสิเพิ่นว่า
ไปทุบทางใดล่ะบัดนี้
อืมสิไปสุบ
อ้าวทุบทางไหนก็ทุบตัวเพิ่นเพิ่นบอกปานนี่เนาะ
สิ อ๋อสิไปหาทุบหำอยู่ไสล่ะเทวดาบัดนี้
เพิ่นบอกปานนี่ จักแล้วเด็กรู้นะมันเจ้าเด้อเพิ่นว่าคันบ่ออกงวดนี่สิให้ทุบหำเลย
เออ อ๋อ
จะจะไปทุบตรงไหนล่ะแม่เทวดาอยู่ไสล่ะทีเนี้ย
อ่าตรงไหนก็สิผ้าตรงไหนก็สิผ้าทุบตัวเนาะ <laughs> เพิ่นบอกปานนี่เนาะ
เอาบัดนี้สิได้ทุบหำเทวดา
เออ ไอ้ทุบหำเทวดา
หาเพิ่นพ้อบ่
เทวดาจะให้ทุบหำ
เอ
เออ
หั่นน่ะ
ว่ะ
อเทวดาสิให้ทุบหำเพิ่นว่า
โอ้มาแนวไหนอีกเนาะแม่
เออ
มาแปลกๆเลยเทวดางวดนี้
เออ อ้าวเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิล่ะเด็กอยู่น้ำเจ้าน่ะถามมาออกนี่เขาใจทุบหำเพิ่นว่า
อืม อ
เออื
ม
ต้องออกงวดนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
อยู่น้ำเจ้าให้ทุบหำเลยเพิ่นว่า
ตัวไหนครับแม่
หาหนึ่ง
หาง
อืม
เก้า
หางเดียวเลย
นี่ล่ะหางเดียวเพิ่นว่าสิให้ทุบหำเพิ่นว่า
ตองวด อืมบ่ต้องเอาหลายเนาะแม่เนาะมันสิสับสน
เออ บ่ต้องเอาหลายนี่ล่ะนี่มันสิสับสนบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดคือเก่าได้บาดนี่
อืม
เอาหางเดียวเลยแม่เนาะ
เอาแม่นแม่นมั่นมั่นไปเลย
อืม
เออ
อืม
บ่ออกบางทีสิทุบหำเทวดา
เออ
<laughs> ไว้สิมาตัวลูกเต้าลูกหลาน
โอ้ ย
เออ
บ่ได้เลยผู้ใดก็เอาลงทุนเนาะ
อืม เออ
แม่นแล้ว
ต้องให้ออกได้บ่มีจะอยู่สิกินได้เล็กๆ
อืม
บ่
เล็กหน่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานตัว
ค่ะห้าหนึ่งเก้านะคะ
แม่นห้าหนึ่งเก้าเด้
หางเดียวเอาไปเสี่ยงเบิง
อ เอาไปเสี่ยงน้องเบิ่ง
สอบยังตามบ่มากกับพานเนาะคะ
จ้ะ ค่ะ นั่นล่ะ
เทวดาถ้าไม่เข้าตัวนี้เทวดาจะให้ทุบหำ
แม่นเทวดาจะ
เออ
อืม
ให้ทุบหำ
มาหาแม่อุดรเด้อเด้อแอดก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสคือกัน
เออ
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 บ่ทันเคยเห็นเพิ่น
คันคันบ่ออกนี่มาหาแม่อุดรสิพาไปทุบหำ
เอาจังว่า แม่น
อยู่ไสน้อหำเทวดาบัดนี้
<laughs> หำเทวดาบอกคักคัก
เออ
ว่าคันบ่ออกงวดนี่ข้อยสิพาไปทุบหำ
อืม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับ เอฟ ซี ครับผมถ้า จุดนี้ไม่ถูกจะไปทุบหำเทวดาซะแล้ว <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นความฝันของแม่อุดรนะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่น
นะครับผมห้าหนึ่งเก้านะฮะกลับหัวลงเป็นก็เป็นห้าหนึ่งหกก็ได้นะครับ
แม่นบ่
เอฟ ซี ครับเอาให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาดูนะครับถ้าชอบแนวทางของแม่อุดรนะครับ
เทวดา
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ